ฝ้าเป็นแล้วสามารถดูแลให้หายขาดได้หรือไม่ วันนี้นะคะเป็นเคสจากลูกค้าที่สอบถามเข้ามา บางท่านเป็นฝ้ามานาน ดูแลกันมานาน บางท่านก็ดูแลมาหลายวิธีแล้ว อยากจะรู้ว่าหายขาดได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าสาเหตุของฝ้ามีด้วยกันหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องฮอร์โมน เรื่องพันธุกรรม หรือว่าการใช้ครีมแรงสารแรงมาก่อน รวมไปถึงการโดนแสงแดดจัดๆเป็นเวลานานค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสาเหตุมันเยอะมากๆ ดังนั้นการที่ฝ้ามันจะจางลงได้หรือว่าจะหายขาดไหมขึ้นอยู่กับสาเหตุที่เราเจอด้วย รวมไปถึงวิธีการที่เราดูแล ถ้าเกิดว่าสาเหตุนั้นมาจากเรื่องของฮอร์โมน เช่นเรากินฮอร์โมน เรามีการฉีดยาคุมต่างๆ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการตั้งครรภ์ ช่วงท้องฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลง พอหลังจากคลอดแล้วหรือว่าหลังจากที่เราหยุดกินยาคุมนั้นๆแล้ว หรือว่าหยุดฉีดยาคุมแล้ว ระดับฮอร์โมนมันจะกลับเข้ามาสู่ปกติ ฝ้าก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ บางท่านอาจจะดูแล้วเหมือนหายขาดเลยมองแทบไม่เห็น บางท่านอาจจะหลงเหลืออยู่ก็คือยังเห็นอยู่เป็นฝ้าลางๆจางๆ ทีนี้ล่ะค่ะ ขึ้นอยู่กับวิธีการที่คุณดูแลว่าไม่มีอะไรมากระตุ้นเพิ่ม สิ่งที่กระตุ้นเพิ่ม เช่นแสงแดด หรือไม่ก็การที่เราไปใช้โดนครีมแรงสารแรง ครีมที่ขาวไวใสเร็วต่างๆ พอมันกัดลอก สิ่งที่เจอนะคะ คือผิวที่บาง พอผิวมันบางแล้วทำให้เราเนี่ยออกไปเจอแสงแดด แม้แต่แสงอ่อนๆ หรือเล็กๆน้อยๆ หรือการที่เราไป ขัดผิว หรือว่าลอกผิวลอกใบหน้าอะไรต่างๆ มันกระทบหมดเลย ทำให้ฝ้าที่มีจากที่ตื้นๆ จากที่บางๆ ก็กลายเป็นฝ้าที่เข้มขึ้นมาได้ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าฝ้าเนี่ยที่มันตื้นมันลึกหรือมันต่างกันยังไง แน่นอนถ้าเกิดคุณเป็นแค่ฝ้าบางๆ ฝ้าตื้นๆอยู่ผิวนอก การดูแลรักษาง่ายกว่า ทำได้ดีกว่า และก็จะจางลงได้เร็วกว่าคนที่มีฝ้าลึก หรือว่าฝ้าเข้มๆ หรือว่าเป็นมานานนะคะ ดังนั้นเราก็จะเน้นย้ำทุกครั้งว่าก่อนอื่นคุณต้องดูเลยว่าสาเหตุถ้าเกิดว่าเปลี่ยนได้จากยาคุมกำเนิด ถ้าเรารู้ว่ามาจากตรงส่วนนี้ที่ทำให้กระตุ้นฝ้าขึ้นมา คุณเปลี่ยนยาคุมมันก็จะดีขึ้น ถ้าเกิดจากการตั้งครรภ์แน่นอนหลังจากท้องแล้วคลอดเรียบร้อย คุณกลับมาดูแลรักษาด้วยวิธีการที่ถูกต้อง ทาครีมกันแดดสม่ำเสมอ ทาบำรุงที่ไม่แรงไม่กัดลอก ตอบโจทย์เรื่องลดเม็ดสีเมลานิน ฝ้าคุณก็จะจางลงได้แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าคุณไปรักษาผิดวิธี ไปโดนครีมแรงสารแรงกัดลอกมาซะเต็มที่เลย ลอกฝ้ามาจนผิวบาง แน่นอน สิ่งที่เจอนะคะ คือฝ้าถาวรที่มันจะฝังอยู่ในผิวชั้นใน อันนี้ต้องใช้เวลาค่ะ และหลายคนที่ถามว่าหายไหม ถ้าเกิดว่ามันต้องใช้เวลามันอยู่ข้างในแล้วก็ค่อนข้างเข้ม คุณต้องให้เวลาอย่าเพิ่งด่วนไวใจร้อน อาจจะไม่ได้หายขาดวับไปเลยนะคะ แต่มันจะจางลงจนกระทั่งเราดูแล้วเห็นเป็นลางๆ สิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่เกดอยากจะเน้นย้ำซึ่งหลายเคสถามเข้ามาว่า บางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าดูแลรักษาไปทำไมมันเข้มขึ้น เพราะสิ่งกระตุ้นมันคือสิ่งสำคัญในช่วงที่เราดูแลรักษาห้ามเลยนะคะ ไปเจอสิ่งกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นแสงแดดมากระตุ้นเพิ่ม อยู่ดีๆไปออกแดดจัด หรือว่าไปขัดกัดลอกต่างๆ หรือไปโดนไอร้อน ทุกสิ่งอย่างมันส่งผลทั้งนั้น ในเมื่อเรากำลังดูแล จงดูแลอย่างถูกวิธีนะคะ และทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นอยู่เสมอ ถ้าเกิดผิวหน้าแห้งเมื่อไหร่ ฝ้าก็เข้มเมื่อนั้น เครียดเมื่อไหร่ ฝ้าก็เข้มเมื่อนั้น ให้เรารู้แบบนี้แล้วจะได้ดูแลร่างกายให้ถูกวิธีกันค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดดูแลฝ้าดีๆ หามานานหาไม่ได้ วันนี้เราก็อยากจะแนะนำด้วยใจเลย เป็น 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจากKETHYง่ายๆค่ะ กับตัวแรกที่เป็นตัวบำรุงคือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่มี 10 สารสกัดพรีเมียม ตัวนี้คือตัวเด็ดที่จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำแบบไม่กัดลอกนะคะ ถัดมาจะเป็นการกันแดดก็คือทาบีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองกับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษเพียง 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา